โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาทำการตีบอสที่โหดที่สุดมันไม่รู้ว่าเรียกว่าโหดได้ไหมนะ เอาเป็นว่าเป็นบอสที่น่ากลัวที่สุดสำหรับผมแล้วกันนะครับผมนั่นก็คือฮีโร่สามเนาะ เดี๋ยวเราไปเลือกเซตกันก่อนเลยขั้นแรก เซตแรกนะครับผมใช้เซตมันชื่ออะไรนะผมก็ไม่ค่อยจำด้วย <laughs> ไอเซตเงาอ่ะเอ่อมันชื่ออะไรนะ ลืมชื่อ <laughs> เออโปรเซส <laughs> ผมก็ชอบลืมชื่อ โอเคเราเข้าร่างเงาเลย นี่คือบอสที่ผมบอกเลยว่าอุ้ย มันโคตรน่ากลัว ตรงที่ว่าตัวมันจะ ไร้เทียมทานทั้งหมด โดยการโจมตีเราไม่เข้านะ โอ้ โอ้โหครั้งเดียวตาย ต้องขออภัยด้วยนะหมาผมมันออกมาเดินเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ย ยืนอยู่ข้างๆเลย ผมบอกเลยว่านี่ต้องลุ้นเอานะ ผมบอกเลยว่าเซตนี้มันโคตรโหด เอาเปิดมาให้อีกาจิกเลย ยิ่งอีกาจิกได้ไวเท่าไหร่มันจะยิ่งลดเลือดมาเร็วเท่านั้น นี่คือวิธีที่ดีที่สุดที่ผมชอบใช้ โอ้ my god อยู่ข้างหลังมันด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย อ้าย โอ้ยบอกเลยบอสตัวนี้ระทึกขวัญมาก โอ้ยคนระทึกขวัญเลย เออ ใครว่าตอนนี้โหดไม่โหดก็ดูเอาเองนะ <laughs> ว่า ว่านี่ขนาดเลเวลหกอ่ะ นี่ขนาดเลเวลหกยังเอาไม่อยู่อ่ะโอ้ตายแล้ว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  จบแล้ว ผมบอกแล้วว่ามันเป็นบอสที่ระทึกขวัญมาก น่ากลัวน่ากลัว โอเคจบแล้วตาทุยจบแล้วตาแรก แพ้ไปนะครับผม โอเคเซตที่สองทุกคน Death Fortress หรือว่าเซตป่านั่นแหละ มันไม่ได้อ่านว่า Fortress สิมัน Fortry หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ โอเค ผมจะเรียกว่าเซตป่าแหละเรียกง่ายดี เซตป่ามรณะ มา ไอตัว ระยะไกลได้เปรียบกว่า โอ้แป๊บนึงนะ เออภัยด้วยนะทุกคนนะ เมื่อกี้ เอ่อหน้าจอโทรศัพท์ผมมันแฮงก์ โอเค เราอย่าให้มัน โอ้ ไปเลยเหล่าวิญญาณร้ายของฉัน ไปให้พ้น อ่า Death Fortress ดูเหมือนจะได้ผลนะ ผมว่ามันเป็นเซตที่เกรียนดีนะไอ Death Fortress เนี่ย โอเค อัดอยู่เนาะเดี๋ยวดูก่อน โอเค อัดอยู่ ไปให้พ้น เอาละลุกขึ้นมาเออ เอ้ยอย่าอย่าอย่าเดี๋ยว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 ไม่ต้องเข้ามา เดี๋ยวเราเข้าไปเอง ไม่ต้องเข้ามา มา จบไปแล้วครับกับ เซตป่ามรณะ จริงๆเซตมันก็โหดอยู่นะเซตป่ามรณะเนี่ย จะจะเรียกว่ามันโกงไหมก็โคตร meta เลยนะแต่ว่าแค่ tier A เพราะถ้าเราเล่นไม่ดีก็ แตกแบบเมื่อกี้ได้เหมือนกัน โอเคเซตที่สาม จอมทำลายล้างแห่งยุคซึ่งผมไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่าเหมือนเซตแรกนะเพราะว่าเซตแรกผมก็ มองเท่งไปแล้วไวด้วย <laughs> เซตแรกผมมองเท่งไวมากเพราะว่ามัน stun บ่อยไงแล้วผมไม่ค่อยชอบแบบเซตที่มันติด stun บ่อยๆอืม ไม่ต้องไม่ต้อง อุ้ยมันได้ผลมันได้ผล มันได้ผล โอเคมันไม่ได้ผลแล้วแหละ อืม ผมขออยู่ระยะไกลดีกว่า โอ้โห ไม่ต้องมาส่งนะ อ๋อ บอกเลยว่าน่ากลัวมากตัวนี้ อึ๊บชาร์จชาร์จพุ่งชาร์จพุ่ง <laughs> เทคนิคไม่มีอะไรเยอะชาร์จพุ่งเอาดีกว่ามันจะง่ายดี มันจะง่ายต่อการสู้มาก อืมไม่ตายสักที โอ้ตายละ <laughs> โอ้ย โหดมาก ตาสุดท้าย พยายามอย่าเล่นชิดมุมขวาเนี่ย ยิ่งชิดมุมมันจะได้เปรียบเรา โอเค พุ่งเลย พุ่งแล้วก็กดมือเลย อืม นี่คือวิธีที่ดีที่สุดเวลาเราเล่นเซตนี้นะ เรากดพุ่งเสร็จแล้วเรากดบวกมือเนี่ย มันจะ เกรียนกว่า อันนี้ผมแนะนำให้ทำแบบนี้นะ มันเกรียนจริง มาดี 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 เอาเลย เล่นท่าใหญ่ อู้มเลือดลดไม่เยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้องหนีอย่างเดียวกันแล้วตอนเนี้ย ไป โอ้ย น่ากลัว ไม่เคยมีบอสตัวไหนที่น่ากลัวเท่าสองตัวที่ผ่านมาได้ ขอสองรอบติดแล้วกัน จบแล้ว โอ้ย น่ากลัว น่ากลัวกับเซตเฮลฮาวนะครับผม ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู Legion กันบ้างนะครับ โอเค เซต Legion นะครับผมหยิบเป็น King of Legion มานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูใน gameplay กันเลย ไป เราเหลืออีกประมาณสองร้อยเนาะ น่าจะได้อยู่อีก มาดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ใครจะเป็นฝ่ายชนะ มา เซตนี้เหมือนเขาเพิ่งปรับใหม่ด้วยนะ ตรงตัวชุดมันนะ ไม่ต้อง โอ้โห แตกอย่างไว ไม่ต้องพูดถึงเลย ระดับแรกแตกแน่นอน ข้อเสียของเซต King Legion ก็คือหนึ่งเลยคือมันต้องเสียเวลาชาร์จ และศัตรูมันจะตีเรา ซึ่งอันเนี้ยผมว่ามันเป็นข้อเสียอย่างร้ายแรงเลยนะ บางทีมันก็ไม่ตีเราอ่ะ บางทีมันก็จะอยู่เฉยๆอ่ะ มันก็ไม่ทำอะไรเรา ไม่ต้องเข้ามา โอ้โหชนะด้วยเว้ย ขออภัยด้วยเสียงแอร์เมื่อกี้ทำหูฟังตก อ๋อ ผมว่ามันน่าจะเหมือนไอเซตนั้นแน่เลยเนี่ย เซตอะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ละไอเซต ติด stun อีกแล้ว บอกเลยว่า stun เป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุดของ ของทุกสิ่งทุกอย่างเพราะมันโกงมากๆ อือหืออือ น่าเกลียด อืม เอาไปอีกทีนึง แล้วแถมให้อีกทีนึง โอ้ย เข้ามา โอ้ย มันน่ากลัวมากๆ คือถ้าผมจำไม่ผิดตอนที่ได้มาแรกๆเซตนี้คือรู้สึกมันจะแหว่ง มันจะแหว่งๆอ่ะ ไอ้ตรง ผ้าที่ปิดตรงกลางอ่ะ เออ ไอ้ตัวแบบผ้าคลุมที่ปิดตรงกลางมันจะดูแหว่งๆนะ ตอนนี้เหมือนเขาปรับใหม่ สตันอีกแล้ว เออทั้งชีวิต เคยตีศัตรูไม่เคยติดสตันนะ โดนเส้นนี้ทีไรติดสตันทุกที อีกแล้วเหรอสตัน โอ้โห ทำไมบอสมันตีติดสตันง่ายจังวะ ทำไมเราตีติดไม่ติดสตัน ใครมีวิธีบอกได้บ้างไหมว่าตีติดสตันต้องทำไง <laughs> จะได้เอาบ้าง อยู่เฉยๆสิ อืมถอยเลย ไปให้พ้นพ้น โอ้โห แตกแตก เออ สตันเป็นสิ่งที่น่าเกลียดที่สุด <laughs> ของการสู้ในครั้งนี้ผมบอกเลย น่าเกลียดมาก ติดบ่อยอะ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซตต่อไปกันเลย เราเอาแม็กมาเรียนมาแก้มือกันอีกสัก หน่อย เรามาดูกันซิว่าระหว่างแม็กมาเรียนกับไอ้ตัวนี้ใครจะเก่งกว่ากัน <laughs> มาดูกันหน่อยสิ <coughs> เอาเลยเอาเลย มันโหดไม่ใช่เหรอ มันโหดไม่ใช่เหรอ มันโหดไม่ใช่หรือ โอเค อย่างน้อยเราก็ได้แม็กมามาละช่วงต้นเกม ของรอบต่อไป ผมไม่รู้ว่ารอบ ไอ้แม็กมาเรียนเนี่ยจะสู้มันได้ไหม โอเค จัดมา โอ้โห โอ้โห น่าเกลียด เอาติดสตันบ้างดีเอาดีโดนคืนบ้าง โดนบ้างเป็นไง โดนบ้างเป็นไงสตันอะโดนบ้างเป็นไง ที่เหลือไม่ติดละ ที่ <laughs> เหลือไม่ติดกันละ เฮ้ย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  teleport อะไรมาเนี่ยแหละ จนกว่าจะติด stun ให้อะ <laughs> ผมไม่ติดให้ด้วยนะไม่ติดแต่ตายให้ด้วยนะโอ้ยดีดีเนาะ ถ้ามันยังเอาชนะได้เราก็ยังมีอีกหลายเซตที่เอาชนะได้เหมือนกัน มา มาดิ มาดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปละไปแล้ว เออแตก สงสัยผมจะประมาทมันเยอะไปหน่อย แต่เรายังมีอีกเซตหนึ่ง มาดูที่รอบนี้จะรอดไหม เอาเซตที่โกงที่สุดมาเจอกับเซตที่โกงที่สุดเหมือนกัน ดูซิมันจะรอดไหม ถ้าไม่รอดจริงผมไม่รู้จะว่าไงแล้วนะรอบเนี้ย บอกเลย มา เซตมรดกแห่งไดนาสตี้ เฮ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยครั้งเดียวตายเลยเว้ยเฮ้ย มันโหดมาก งั้นเราก็มีอีกวิธีหนึ่งที่ทำได้เหมือนกัน โยนแต่ลูกแก้วเพลิงซะ วิธีสุดคลาสสิก แต่ว่าผมจะไม่โยนเยอะนะเดี๋ยวมันจะมันจะกระตุกเกินไป โอเค เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนั่นแหละ <laughs> เอาเถอะมา เอาสิ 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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> วิธีที่ไม่ค่อยสิ้นคิดเท่าไหร่นะ ไม่ต้องเปลืองแรงด้วย เราแค่กระโดดเล่นๆไปเรื่อยๆ โอ้ย โอ้ย มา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  ยืนตรงนั้นไป โอ้ โอ้ย กระตุกละ เออ โอ้โห ขนาดวิธีนี้ยังไม่ได้ผลเลย ทุกท่านครับ มันจะร้ายกาจไปถึงไหน เลือดไม่ลดด้วยซ้ำเมื่อกี้ ดูท่าเราน่าจะแพ้รอบนี้ นี่ขนาดผมคิดวิธีที่โกงที่สุดออกแล้วนะ เอาเลยวิธีที่โกงที่สุดอะ ดูแค่แถวนี้แหละ ไม่ให้ผ่านด้วย บอกไม่ไม่ให้ผ่าน โอ้โห โอ้โห มานี่ ทางนี้ดีกว่าพี่ ทางนี้ดีกว่าพี่ แล้วก็ยืนโง่ๆไปซะ โอ้เลื่อนไม่ลดเลยจ้า โอ้โห แพ้ มันร้ายกาจจริงๆ เลื่อนไม่ลดเลย เอาเป็นว่าน่าจะมีแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการตีบอสเนาะ